บทที่ 3 ผู้เชี่ยวชาญในขณะที่ทุกคนอิจฉาซูเฟยเฟยก็พูดอย่างไร้ความรู้สึกว่าทำไมฉันต้องไปช่างเป็นเรื่องตลกเธอเป็นจักรพรรดินีเธอเคยปลุกใครให้ตื่นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แม้ว่าตอนนี้เธอจะไม่ใช่ใครก็ตามแต่ซูเฟยเฟยก็ไม่สนใจที่จะรับใช้ผู้อื่นหนึ่งทำไมเธอถึงปฏิเสธเขาล่ะบ้าเอ้ยหลงทาง คุณกำลังตั้งค่าส่วนโค้งของตัวละครแบบไหนที่นี่ใบหน้าของผู้กำกับมืดลงและเขาเย้ยหยันแน่นอนถ้าไม่อยากไปก็เลิกสัญญาได้เลย คุณสามารถจ่ายค่าเลิกจ้างได้หรือไม่ ซูเฟยเฟยครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งในความทรงจำของเธอมีค่าปรับสำหรับการผิดสัญญาและจำนวนเงินก็สูงมากแม้แต่ซูเฟยเฟยดั้งเดิม10 คนก็ไม่สามารถจ่ายได้ซูฟยี่ เป็นนักการเมืองและนักการเมืองเป็นนักธุรกิจที่ไม่เคยขาดทุน ดังนั้นซูเฟยเฟยจึงไม่มีนิสัยชอบแบกรับผลที่เธอไม่สามารถทนได้ในช่วงเวลาแห่งความโกรธ ดังนั้น2 วินาทีต่อมาซูเฟยเฟยจึงไปหาบ่อซิลิน ผู้หญิงคนนี้รู้วิธีปลดปล่อยทุกสิ่งจริงๆเธอคือสาวโหลดฟรีอันดับหนึ่งในวงการบันเทิงจริงๆฉันกำลังจะตายเพราะเสียงหัวเราะเพียงแค่รอและดู เธอทำเสร็จแล้วเบบี้โบเกลียดเวลาที่มีคนปลุกเขาจากการหลับไหล 1 คนสุดท้ายที่ทำสิ่งนี้ได้ออกจากวงการไปแล้วหลังจากถูกแฟนๆของโบวิจารณ์เรื่องตลกแน่นอน ซูเฟเฟยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในส่วนความคิดเห็นเธอแค่ถือว่ามันเป็นการโทรปลุกตามปกติมันเป็นเรื่องน่าอายเล็กน้อยที่เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทำกล้องติดตามซูฟยี่และย้ายไปที่โบซิลิน ซูเฟเฟยเดินเข้าไปใกล้และเห็นชายผู้อเนกกายทันทีต้องบอกว่าในฐานะจักรพรรดินีซูเฟยเฟยเคยเห็นผู้ชายหลายคนในชีวิตก่อนของเธอหลายคนมีความสวยงามที่ทำลายล้าง อย่างไรก็ตามต่อหน้าชายผู้นี้เขาสามารถถูกมองว่าเป็นเพียงคนธรรมดาเท่านั้นสีแสงสีส้มของดวงอาทิตย์สาดส่องไปที่ด้านข้างของชายคนนั้นเขามีดั้งจมูกที่สูงโครงหน้าที่ชัดเจนซึ่งดูงดงามเกินไปเล็กน้อย และความเมื่อยล้าระหว่างคิ้วของเขาได้เพิ่มความงามที่แตกสลายให้กับชายคนนี้เล็กน้อยผิวของเขาขาวซีดและดูน่าดึงดูดมากภายใต้แสงแดดเมื่อกล้องเลื่อน หน้าจอสัญลักษณ์แสดงหัวข้อย่อยก็เต็มไปด้วยเสียงอุทานที่น่าหลงไหลฉันตายแล้วฉันตายแล้วฉันตายแล้วฉันจ้องหน้าเขาชั่วชีวิตฉันไม่ใช่แฟนแต่ฉันต้องซื่อสัตย์กับคุณเทียบกับเขาแล้ว ฉันเป็นแค่ดาราหน้าจืดที่น่าเกลียดจริงๆอย่างไรก็ตามซูเฟเฟยยังคงขมวดคิ้วเธอต่อสู้ในกองทัพและถูกล้อมรอบด้วยชายร่างกำยำ อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ดูไม่เหมาะสำหรับสงคราม ดูเหมือนว่าผู้ชายที่นี่ต้องได้รับการฝึกฝนสามในอีกด้านหนึ่งผู้ช่วยโบกมือของเขาและทำเสียงสั่นส่งสัญญาณให้เธอถอยออกไปอย่างรวดเร็วคนอื่นอาจไม่รู้แต่เขารู้ดีว่าโบมีอารมณ์ร้ายมากเมื่อเขาตื่นขึ้น มันไม่ง่ายเลยที่จะหนีไปหลังจากทำให้เขาขุ่นเคืองใจ คนรอบข้างเข้าใจว่าผู้ช่วยหมายถึงอะไรและถอยกลับไปทีละคนพวกเขามองไปที่ซูฟายี่ด้วยความคิดของการดูการแสดงเชิญรูโอกอิงยิ่งกว่านั้นยืนอยู่ที่แนวหน้า ซูเฟเฟยหรี่ตาและก้าวไปข้างหน้าเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆและผู้ช่วยก็ไม่สามารถหยุดเธอไว้ได้ทันเขากลัวว่าเสียงจะทำให้คนที่อเนกกายตื่น ทุกคนสูดอากาศเย็นและหันหลังกลับส่วนความคิดเห็นระเบิดอย่ามาใกล้ลูกฉัน หายนะฉันอ้วกฉันกำลังคิดวิธีที่จะดึงดูดความสนใจความห่างเหินที่ฉันมีอยู่ตอนนี้อยู่ที่ไหนท่าทางของผู้หญิงตรงมากและการเคลื่อนไหวของเธอสะอาดและเรียบร้อยขณะที่เธอเข้ามาใกล้เธอหยุดและยกขาขึ้นเชิญ รูโอกอิงขมวดคิ้วเธอพยายามทำอะไรในวินาทีถัดมาขาก็ขยับไปที่เก้าอี้เอนอย่างว่องไว ปังเก้าอี้ถูกพลิกลงกับพื้นทันที สองผู้อเนกายถอยกลับไป 2-3 เมตรแล้วหมุน 2-3 ครั้งก่อนจะหยุดลงชายบนพื้นเงยหน้าขึ้นทันทีและค่อยๆยันตัวเองขึ้นมุมของเสื้อยืดสีขาวเรียบง่ายของเขาถูกยกขึ้นเผยให้เห็นกล้ามเนื้อหน้าท้องของเขา เขามองผ่านแว่นกันแดดและสบตากับซูเฟยเฟยปากของผู้อำนวยการลิวเปิดกว้างและเชิญรูโอกอิงตกใจมากจนพูดไม่ออก เธอเพิ่งเตะโบลูกของเราหรือเปล่าอะไรวะเนี่ยนี่คือการแข่งขันชกมวยใช่ไหมไอ้บ้านี่กล้าเตะลูกเราหรอกล้ามท้องกล้ามท้องกล้ามท้องดูกล้ามท้อง F ดอกจัน CK เธอขึ้น ขากรรไกรของทุกคนลดลงทุกคนรู้ว่าซูเฟเฟยผิดปกติแต่ไม่มีใครรู้ถึงขนาดนี้ สมแล้วที่เป็นพระเอกตัวท็อปของวงการบันเทิงคนดังอย่างเธอจะกล้าวิพากษ์วิจารณ์อินเทอร์เน็ตทั้งหมดได้อย่างไร คราวนี้สายตาของเธอจับจ้องไปที่บ่อซิลินหลังจากนั้นไม่นานโบซิลินก็ค่อยๆเอื้อมมือออกและถอดแว่นกันแดดออกด้วยนิ้วที่ถนัดเผยให้เห็นดวงตาสีดำที่ยาวและแคบ การจ้องมองของเขาจับจ้องไปที่ใบหน้าของซูเฟยเฟยโดยไม่แสดงออกใดๆผู้ช่วยเสี่ยวเหอหน้าซีดมันจบลงแล้วสำหรับเธอ ไม่เป็นไรถ้าผู้หญิงคนนี้มักจะเสแสร้งแต่นั่นมัน อย่างไรก็ตามในวินาทีถัดมาซูเฟยเฟยก็ก้าวไปข้างหน้าโดยไม่รอให้บ่อซิลินตอบสนองเสียงอันดุดันของเธอดังก้องไปทั่วทั้งสถานที่ตอนนี้เป็นเวลาทำงาน ฉันไม่สนใจว่าคุณจะเป็นใครแต่คุณต้องปฏิบัติตามกฎของฉันหากคุณอยู่ทีมเดียวกับฉัน อนาคตถ้ายังนอนคนเดียวออกจากทีมแล้วเอาตัวเองให้รอด คุณได้ยินฉันไหมหลังจากนั้นซูเฟยเฟยก็เหลือบไปมองเขาและกระตุกจมูกของเธอด้วยความขยะแขยงคุณอ่อนแอเกินไป หนึ่งทิ้งฝูงชนที่ตกตะลึงและความคิดเห็นที่เต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามซูเฟยเฟยหันหลังกลับและจากไป สองทุกคนพูดไม่ออกความเงียบเป็นสิ่งเดียวบนเกาะร้างในค่ำคืนนี้มีเพียงโบซิลินเท่านั้นที่เลิกคิ้วอย่างครุ่นคิดในความเงียบเชิญรูโอกอิงจัดระเบียบผมของเธอและเดินไปที่โบซิลิน เธอเผลอเปิดเผยรอยแยกของเธอและพูดเบาๆว่าคุณสบายดีไหม สามชายคนนั้นรีบชักมือออกไม่ให้เธอแตะต้องตัวเขามือของเชิญรูโอกอิงแข็งกลางอากาศเธอได้ยินเสียงต่ำและเย็นชาเหนือศีรษะของเธอฉันขอโทษ ฉันแพ้เครื่องสำอาง 2. ฉันก็แพ้คนที่เปิดเผยผิวแบบนั้นเหมือนกันเขาพูดอย่างเฉยเมยหลังจากหยุดชั่วคราวสามใบหน้าของเชิญรูโอกอิงเปลี่ยนเป็นสีแดงทันทีไม่มีทางครอบครัวสิ่งต่างๆเริ่มน่าสนใจมากขึ้นไอ้บ้าจงใจอวดกระเป๋าของเธอฉันหัวเราะจนแทบสำลักน้ำ1. ฉันคงไม่ได้ดูรายการวาไรตี้นี้ถ้าไม่มีโบที่รักด้วยปฏิกิริยานี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการตัดสินลักษณะของผู้คนเสียงของเขาน่าทึ่งมาก หูของฉันมีความสุข ฉันตั้งตารอที่เบบี้โบและซูเฟยี่จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันจริงๆซูเฟยเฟยรอให้ตายเถอะฮือฮือฮือฉันสามารถตั้งตารอการรวมตัวของคู่พลังชั่วร้ายและอสรพิษได้หรือไม่ 2. พูดตามตรง คำพูดของโบนั้นมากเกินไปหน่อยจริงๆรูโอกอิงพยายามช่วยด้วยความปรารถนาดีเท่านั้นโดยปกติวงการบันเทิงต้องรักษาชื่อเสียง อย่างไรก็ตามบ่อศิลานี้ไม่เคยปฏิบัติตามสภาพที่เป็นอยู่บ่อซิลินนี้ดูเหมือน แตกต่างจากที่คนอื่นวาดให้เขาเป็นปรากฏว่ามีบ่อซิลินอีกแห่งที่เป็นยักษ์ใหญ่ทางการเงินในอีกจักรวาลคู่ขนาน และชื่อของเขาก็คือบ่อซิลินเช่นกันเมื่อ3 วันก่อนเมื่อโบซิลิน ยักษ์ใหญ่ทางการเงินรายนี้กำลังเตรียมที่จะลงทุนในวงการบันเทิง ผู้ช่วยของเขาได้นำโปรเจกต์บางอย่างมาให้เขา หนึ่งในนั้นคือโครงการรีเมคแนวนิยายเป็นภาพยนตร์ ที่น่าสนใจคือผู้เขียนใช้เขาเป็นต้นแบบและสร้างตัวร้ายชื่อบ่อสีลินด้วย เขาจำได้เพียงว่าเขาหลับไปในห้องทำงานและตื่นขึ้นมาที่นี่ ก่อนที่เขาจะแยกแยะเรื่องนี้ได้ เขาก็ถูกผู้หญิงคนหนึ่งไล่ออกไปโดยไม่มีเหตุผล 9 ชื่อของผู้หญิงคนนั้นดูเหมือนจะเป็นซูฟายี่ เธอเป็นตัวประกอบหญิงในหนังสือเล่มนี้หรือไม่ โบซิลินจำได้ว่านี่คือตัวละครที่